คนเดีครับอ๋อเล็บาีวี่มใจตัดคนทางเหลือพี่หอเกวันนครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักคู่รอสักคู่ย่างนี้พี่รอก็จะไปเองพี่รอคนดีจ้าจ้าภาษาญี่ปุ่นนี่จะอ่านอย่างไสาวปทุมแล้วแล้วเราก็มาเจอช่องดังไหมครับ ช่องพี่ส้มแบบนะครับดังสุดในกก o r ะครับตอนนี้ยอดเท่าไหร่พี่ผู้ติดตามครับอ่าฮะโอ้โหแสนกว่านโอเคล้วนี่โอติดฉาอย่าลืมอย่าลืมดันช่องผมนะครับครับช่อง C M K Channel C M K Channel ครับฝากกดติดตามกดแชร์ไปครับช่อง C M K Channel โอเคขอบคุณครับ อยูเดียวต้อนรับสู่ CMK Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ดันช่องผมให้ถึงพันด้วยนะครับ CMK Channel ครับเป็นช่องคุณภาพครับช่องคุณภาพช่องที่นําเสนอสาระดีๆนะครับเป็นช่องที่นําเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของลุคคลป้าแตนบ้านกกอกแล้วก็รีวิวสิ่งดีๆงามๆฝากช่อง CMK Channel ด้วยนะครับขอให้ปังปังปังโคเยนะครับขอให้เอฟซีลุงพลคนหอมหลายหลาคนเอฟซีลุงพลตามหลายๆแบ่งมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ FC พี่โตโต้สุนหล่อแบ่งมาทั้งหมดเลยนะครับก็ได้ทิ้งผมก็ฟังเพลงลุงพลสู้ๆนะครับโตโต้สนยแย้มนะครับโตโต้สนยแย้มขอบคุณครับประชานมาครับแต่ไม่รู้ประชานมาหาป้าแตงเรื่องอะไรนะครับเราจะตามช่องพี่โตโต้ไปนะครับ ดูสิว่าพี่พโตโต้จะนำเราเข้าถึงตาชานหรือเปล่านะครับ